ถ้ามีการปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชา ฝ่ายไหนจะเหนือกว่ากัน
วันนี้เรามาเปรียบเทียบกองกำลังทหาร และอาวุธยุทโธปกรณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ โดยอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เช่น Global Firepower และรายงานข่าว ซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แตกต่างกันของทั้งสองประเทศ ภาพรวมศักยภาพทางทหาร อ้างอิงจาก Global Firepower ในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มกันด้วยประชากรไทยมีประมาณ หกสิบเก้า ล้านคน ส่วนกัมพูชามีทั้งหมด สิบเจ็ด ล้านคน การจัดอันดับกองทัพของประเทศไทยนั้นอยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ของโลก ส่วนกัมพูชานั้นอยู่อันดับที่ เก้าสิบสี่ ทหารประจำการฝั่งไทยมีประมาณ สามแสนหกหมื่นแปดร้อยห้าสิบ ถึง สามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นาย ส่วนประเทศกัมพูชาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ถึง สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นาย กำลังพลสำรองไทยมีประมาณ สองแสน ถึง สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นาย ส่วนฝั่งกัมพูชาไม่มี กำลังกึ่งทหารไทยมีประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น นาย ส่วนกำลังกึ่งทหารกัมพูชามีประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น นาย รวมบุคลากรทางทหารไทยโดยประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อย นาย ส่วนรวมกำลังพลประจำการของกัมพูชาในแต่ละเหล่าทัพ ข้อมูลจากเว็บไซต์วิกิพีเดีย กองทัพบก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นาย กองทัพเรือ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นาย กองทัพอากาศ หนึ่งพันสองร้อย นาย กองกำลังปฏิบัติการพิเศษ สามพันสองร้อย นาย กองราชอาวุธหัตถ์ สองพัน นาย รวมประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งร้อย นาย งบประมาณกลาโหมปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยมีงบประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนกัมพูชามีงบประมาณ หกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ อาวุธยุทโธปกรณ์โดยประมาณ กองทัพบก รถถัง ประเทศไทย หกร้อยสามสิบห้าถึงแปดร้อยสี่สิบ คัน ส่วนของกัมพูชา หกร้อยสามสิบห้าถึงหกร้อยสี่สิบสี่ คัน น่าสังเกตว่าข้อมูลบางแหล่งระบุว่ากัมพูชามีรถถังจำนวนใกล้เคียงหรือมากกว่าไทยเล็กน้อย รถหุ้มเกราะหรือยานเกราะต่อสู้ทหารราบ ประเทศไทยมี หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบห้า คัน ส่วนกัมพูชา สามพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด คัน ปืนใหญ่อัตราจร Self Propelled Artillery ประเทศไทยมี ห้าสิบถึงห้าสิบสาม คัน ส่วนกัมพูชาไม่มี ปืนใหญ่ลากจูง Towed Artillery ประเทศไทย ห้าร้อยแปดสิบสามถึงห้าร้อยแปดสิบเก้า กระบอก ส่วนกัมพูชา สี่
สี่ร้อยสามสิบ ถึง เจ็ดร้อยสิบสาม กระบอก ยานเกราะยิงจรวดหลายลำกล้อง M L R S ประเทศไทยมี ยี่สิบหก คัน ส่วนกัมพูชาไม่มี อากาศยานรวม ประเทศไทย สี่ร้อยเก้าสิบสาม ลำ ส่วนกัมพูชา ยี่สิบห้า ลำ เครื่องบินรบ ประเทศไทย เจ็ดสิบสอง ลำ ส่วนกัมพูชาไม่มี กองทัพเรือ เรือคอร์เวต ประเทศไทยมี เจ็ด ลำ ส่วนกัมพูชาไม่มี เรือลาดตระเวน Patrol Vessel ประเทศไทยมี สี่สิบเก้า ลำ ส่วนกัมพูชา ยี่สิบ ลำ เรือฟริเกต ประเทศไทยมีเรือหลวงภูมิพล เรือหลวงตากสิน เรือหลวงนเรศวร และกำลังจะจัดหาเพิ่มเพื่อให้ครบ แปด ลำในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ส่วนกัมพูชาไม่มี ประเทศไทยมีการจัดหาและพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง แต่บางโครงการอาจถูกชะลอหรือตีตกในชั้นคณะกรรมาธิการงบประมาณ เช่น โครงการจัดหาเครื่องบินรบฝูงใหม่ของกองทัพอากาศ หรือเรือฟริเกตของกองทัพเรือ มีการพัฒนาอากาศยานไร้คนขับ U A S และระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ C U A S โดยบริษัทไทย เช่น อาร์ วี Connex ที่พัฒนา อาร์ ที เอ เอฟ ยู หนึ่ง และเป้าบินไอพ่น เจ อาร์ วี ศูนย์หนึ่ง กองทัพอากาศมีการเปิดตัวเครื่องบินโจมตีและฝึกแบบที่ ยี่สิบสอง เอ ที หก ที เอช Wolverine ข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพล อาจมีการเปลี่ยนแปลงและแตกต่างกันไปตามแหล่งข้อมูล โดยที่ข้อมูลทางทหารมักเป็นความลับและมีการอัปเดตอยู่เสมอ โดยรวมแล้ว ประเทศไทยมีศักยภาพทางทหารที่สูงกว่ากัมพูชาอย่างชัดเจน ทั้งในด้านจำนวนกำลังพล งบประมาณ และเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยกว่า อย่างไรก็ตาม กัมพูชาก็มีการพัฒนาและเสริมสร้างกองทัพอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการได้รับความช่วยเหลือด้านอาวุธจากประเทศจีน ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและทุกๆการสนับสนุนครับ